เปิดฟ้าสวรรค์สำหรับอนุชนคนรุ่นใหม่ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณคนรุ่นใหม่ทุกวัน วันพุธที่ 22 มกราคม 2025 หัวข้อ คาเลบผู้ทูลพระเจ้าว่า ขอมอบแดนเทือกเขานี้ให้แก่ข้าพเจ้า ข้อพระคำหลัก กันดารวิถี บทที่ 14 ข้อที่ 24 24 แต่ส่วนคาเลบผู้รับใช้ของเรา เนื่องจากเขามีจิตใจที่แตกต่างและได้ติดตามเราอย่างสุดใจ เราจะนำเขาไปถึงแผ่นดินที่เขาเข้าไปนั้น และพงศ์พันธุ์ของเขาจะได้เป็นกรรมสิทธิ์ อ่านพระคัมภีร์ กันดารวิถี บทที่ 14 ข้อที่ 6 ถึง 14 6 และโยชูวาบุตรนูนกับคาเลบบุตรเยฟุนเนผู้ร่วมไปสอดแนมแผ่นดินนั้นได้ฉีกเสื้อผ้าของตน 7 และพูดกับชุมนุมชนอิสราเอลทั้งหมดว่า แผ่นดินที่เราไปสอดแนมดูมาตลอดนั้นเป็นแผ่นดินที่ดีเหลือเกิน 8 ถ้าพระยาเวห์พอพระทัยในเรา พระองค์จะทรงนำเราเข้าไปและประทานแผ่นดินนี้แก่เรา เป็นแผ่นดินที่มีน้ำนมและน้ำผึ้งไหลบริบูรณ์ 9 ขอเพียงอย่าให้เรากบฏต่อพระยาเวห์ อย่ากลัวชาวแผ่นดินนั้น เพราะเขาทั้งหลายเป็นเหมือนขนมปังของเราแล้ว เกราะกำบังของพวกเขาก็ถูกนำออกไปแล้ว พระยาเวห์สถิตกับเรา อย่ากลัวพวกเขาเลย 10 แต่ชุมนุมชนทั้งหมดนั้นพูดว่าให้เอาหินขว้างเขาทั้งสอง ขณะนั้นพระสิริของพระยาเวห์ปรากฏที่เต็นท์นัดพบต่อหน้าคนอิสราเอลทั้งหมด 11 และพระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า ชนชาตินี้จะสบประมาทเรานานเท่าไร พวกเขาจะไม่เชื่อเรานานแค่ไหน แม้เราได้ทำการอัศจรรย์ทุกอย่างท่ามกลางพวกเขามาแล้ว 12 เราจะประหารเขาทั้งหลายด้วยโรคระบาด และตัดเขาทิ้งไป แล้วเราจะทำให้เจ้าเป็นประเทศใหญ่โตและแข็งแรงกว่าพวกเขาอีก 13 แต่โมเสสกราบทูลพระยาเวห์ว่า ชาวอียิปต์จะได้ยินเรื่องนี้ เพราะพระองค์ทรงพาชนชาตินี้ออกจากท่ามกลางพวกเขาด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ 14 พวกเขาจะเล่าเรื่องนี้แก่ชาวแผ่นดินนี้ เขาทั้งหลายได้ยินว่า พระองค์คือพระยาเวห์สถิตท่ามกลางชนชาตินี้ ชนชาตินี้ได้เห็นพระองค์คือพระยาเวห์อย่างชัดเจน เมฆของพระองค์ลอยอยู่เหนือเขาทั้งหลาย พระองค์ทรงนำหน้าพวกเขาในเวลากลางวันด้วยเสาเมฆและกลางคืนด้วยเสาไฟ เนื้อหา คาเลบ โยชูวา และชาวอิสราเอลอีก10 คนได้รับมอบหมายให้สอดแนมดูดินแดนแห่งพันธสัญญา ในขณะที่ชาวอิสราเอลอีก10 คนรายงานอย่างสมจริงเกี่ยวกับดินแดนแห่งพันธสัญญา คาเลบและโยชูวารายงานโดยอิงจากความเชื่อ พวกเขายอมรับว่ามีคนยักษ์ในคานาอัน แต่เชื่อว่าเมื่อพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเขา ชาวอิสราเอลจะเอาชนะศัตรูได้อย่างแน่นอน คาเลบถวายตัวต่อพระเจ้า ตลอดชีวิตของเขา เขาวางใจในคำสัญญาของพระเจ้าสำหรับเขา มีอยู่ช่วงหนึ่ง เขาขอให้พระเจ้าประทานภูเขาให้เขาครอบครอง และพระเจ้าก็ประทานกำลังให้เขา แม้ว่าเขาจะมีอายุ 85 ปีแล้วก็ตาม เพื่ออ้างสิทธิ์ในมรดกและพรจากรุ่นสู่รุ่น โยชูวา บทที่ 14 ข้อที่ 10 ถึง 12 10 และบัดนี้ ดูสิ พระยาเวห์ยังทรงให้ข้าพเจ้ามีชีวิตอยู่ตลอด 45 ปีนี้ ดังที่พระองค์ตรัสไว้ ตั้งแต่พระยาเวห์ตรัสเช่นนี้แก่โมเสส เมื่อคนอิสราเอลเดินทางอยู่ในถิ่นทุรกันดาร และนี่แน่ วันนี้ข้าพเจ้ามีอายุ 85 ปีแล้ว 11 ข้าพเจ้ายังมีกำลังแข็งแรง เช่นเดียวกับวันที่โมเสสใช้ให้ข้าพเจ้าไป กำลังของข้าพเจ้าในการทำศึกสงครามหรือออกไปและเข้ามา เดี๋ยวนี้ก็เป็นเหมือนครั้งนั้น 12 เพราะฉะนั้นขอมอบแดนเทือกเขานี้ ซึ่งพระยาเวห์ตรัสในวันนั้นให้แก่ข้าพเจ้า เพราะท่านได้ยินในวันนั้นแล้วว่าคนอานาคอยู่ที่นั่น มีเมืองใหญ่ที่มีกำแพงล้อมอย่างเข้มแข็ง บางทีพระยาเวห์จะสถิตกับข้าพเจ้า และข้าพเจ้าก็จะขับไล่เขาออกไปได้ ดังที่พระยาเวห์ตรัสไว้แล้ว ลูกที่รักของแม่ แม้ว่าแม่จะอายุ 82 ปีแล้ว แม่ยังคงอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อให้คริสตจักรคริสเตียนแห่งการทรงไถ่ของพระเจ้าพิชิตประชาชาติต่างๆมากขึ้นเพื่อพระเยซู เราต้องการนำข่าวประเสริฐไปทั่วโลกก่อนที่พระเยซูจะเสด็จมา ชีวิตที่ยิ่งใหญ่รอลูกอยู่ข้างหน้าเช่นกัน จงลุกขึ้นต่อสู้เพื่อมรดกของท่านในพระคริสต์ผ่านการอธิษฐาน ประเด็นการอธิษฐาน พระบิดา โปรดทรงเสริมกำลังให้ข้าพระองค์รับมรดกทั้งหมดของข้าพระองค์ในพระองค์ ในพระนามพระเยซู อาเมน